สวัสดีครับ มาจากชุมนุมคนถ่ายภาพครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูหนูนะครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้เป็นครูที่นี่ครับ
เออรู้สึก รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาเป็นครูที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมันก็คือพื้นเพบ้านเกิดของเรา แล้วก็ถ้าเราได้มาเป็นครูที่นี่ก็รู้สึกว่าเราจะได้พัฒนาเยาวชน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ของเราด้วย ให้เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไป จะได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาสังคมและประเทศชาติ
ครับขออีกคำถามนะครับ คิดยังไงบ้างครับกับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าเด็กภายในโรงเรียนนี้ครับ
อ่ะเด็กยุคใหม่อ่ะเขามีความกล้าแสดงออก อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเขายังขาดอยู่ก็คือในเรื่องของความมีระเบียบวินัย ตรงเนี้ยที่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องท้าทายเลยที่ครูในยุคนี้จะต้องเร่งช่วยกันปลูกฝังให้เกิดขึ้น แล้วก็มีในตัวเยาวชนในปัจจุบันนี้ เพื่อให้เขาเติบโตเป็นต้นกล้าที่มีคุณภาพ
ครับขอบคุณ ครับ ครับ ต่อไปก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูแนนกันนะครับ มีอะไรที่อยากเปลี่ยนแปลงภายในโรงเรียนนี้ไหมครับ
เอ่อที่อยากเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเรื่องของขยะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าในโรงเรียนนี้มีถังขยะน้อยไป ถ้าเทียบกับจำนวนนักเรียนแล้วก็จำนวนสิ่งของขยะต่างๆ ที่นักเรียนทิ้งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่พอค่ะอยากจะเพิ่มลง
ครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ อยากแนะนำอะไรมาอะไรเกี่ยวกับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ครับ
สำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ก็อยากแนะนำว่า ก็เตรียมตัวเตรียมใจมานะคะ ว่าเรามาเรียนที่นี่เรามีหน้าที่อะไรทุกโรงเรียนแหละไม่ว่าโรงเรียนไหนก็คือมาตั้งใจเรียน แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนให้ดีนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ